โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กันกับอ่าหน้าจอโน้ตบุ๊กโง่ๆของผมกันอีกแล้วนะครับ <laughs> เหมือนเป็นธรรมเนียมเลยนะครับ จะมาอัดคลิปทีไร เอ้ยไม่ใช่จะมาอัดอ่าสอนอะไรทีไรก็มาอัดกับโน้ตบุ๊กตลอดเลยนะครับ โอเคครับ <laughs> ก็ช่างมันแล้วกันนะผมเอาเป็นว่าอ่าคลิปนี้ครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ว่าจะมาสอนอ่าลง Minecraft Orespawn ครับอ่าซึ่งคลิปนี้ผมผมจะสอนอย่างเดียวเลยนะครับ ก็อาจจะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้นเลยนะครับ นั่นนั่น <laughs> ยังจะใส่เอฟเฟกต์อีก อ้าวไม่จบไม่จบ โอเคครับช่างมาเถอะครับผมเรื่องเอฟเฟกต์อ่ะอ้าวยัง <laughs> พอเหอะนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าอ่าผมจะมาสอนลง Minecraft Orespawn แล้วกันนะผมในคลิปนี้ครับ ซึ่งจะเป็นอ่าคือมันจะไม่ใช่แค่ Minecraft Orespawn เนี่ยผมจะมี mod ต่างๆที่ผมใส่เข้ามาเพิ่มด้วยนะครับเพื่ออรรถรสในการเล่นเนาะโอเคครับอ่าเราจะมาสอนกันเลยดีกว่าครับผม ขั้นตอนแรกครับผมให้คุณไปอ่าไปเว็บที่ผมให้ไว้ใต้ลิงก์นี้ครับก็คือเว็บนี้นะครับผมโอเคครับซึ่งลิงก์นี้ผมผมจะให้ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับอ่าผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าใครต้องการลิงก์นี้ครับโอเคครับผมพอคุณเข้ามาแล้วครับมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับผมก็มากดตรงอ่านี่ครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับนั่นนั่นดังจะใส่เอฟเฟกต์นะครับผมโอเคกดไปครับอ่าพอกดไปก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับมันก็จะติ๊กถูกแล้วไงต่อแล้วเราก็กดตรงปุ่มสีแดงๆตรงนี้ผมกดไปเลยครับอ่ากดไปแล้วไงต่อครับอ่ากดไปมันก็จะมาหน้าตานี้ครับผมโอเค พอมาหน้าตาอย่างนี้แล้วครับให้คุณกดดาวน์โหลดไปเลยครับผมเพื่อความอ่ารื่นครับ <laughs> เข้ามาก็กดโหลดไปเลยสิครับโอ้โหรออะไรนะครับผมก็กดโหลดไปเลยนะครับผมอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค้างอยู่นะครับผมโอเคปึ้งพอโหลดไปแล้วครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับคุณก็อ่ารอไปนะครับมันจะเสร็จเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เอาเดี๋ยวกดอะไรเนี่ย <laughs> นะครับผมมันจะเสร็จเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับรอไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเออโอเคครับมาตอนนี้ก็ประมาณสามนาทีสองนาทีครับโอเคก็ไม่ค่อยนานนะครับผมจะช้าเร็วๆมันก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของท่านด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวนะเอากำ <laughs> ลืมปิด Steam ช่างมันแล้วกันนะผมโอเคอ่ารอไปครับรอไป Minecraft Orespawn นะครับผมอ่ะขอชี้แจงก่อนนะครับในตัวนี้เนี่ยผมทำมาเพื่อนะครับให้ทำมาเพื่ออะไรทุยนะครับผมผมทำมาไว้อ่าทั้งกับ ไอ ดี แท้และ ไอ ดี เถื่อนเลยนะครับคือเล่นได้ทั้ง ไอ ดี แท้และ ไอ ดี เถื่อนเลยนะครับแล้วทำไมอยู่ดีจากหนึ่งนาทีกลายเป็นยี่สิบนาทีโอ้ยไอ้บ้านะครับเอาเป็นว่าอ่าเราจะรอมันไปแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมว่ารู้สึกว่าเน็ตเริ่มเน่าแล้วผมขอตัดคลิปไปแล้วกันนะผมตัดคลิปอ่ะเดี๋ยวไปเปิด <laughs> ไปเปิดกันหน้าอีกแล้วตัดคลิปไงวะโอเคตัดไปครับชิง โอเคครับผมพอมันโหลดเสร็จครับ มันก็จะได้อ่าหน้าตามาประมาณนี้นะครับผมก็คือจะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า Minecraft Orespawn by Spear Studio นะครับผมมันก็จะมีหน้ามันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ ซึ่งความจริงผมก็ยังโหลดไม่เสร็จหรอกนะครับผม <laughs> อันนี้ผมมีอยู่แล้วครับตัวเกม โอเคครับ เอาเป็นว่าเมื่อคุณโหลดเสร็จเมื่อไหร่ครับ ให้คุณไปตรงอ่าไฟล์ที่คุณโหลดมาครับผม พอไปตรงไฟล์ที่คุณโหลดมา ที่คุณโหลดมานะครับ ให้คุณเปิด App Data ขึ้นมาครับผม วิธีการเปิดนะครับผมสำหรับอ่า Windows Windows เจ็ด ครับ ก็ไปตรงปุ่ม Start ครับผมแล้วก็พิมพ์ไปว่า App App Data นะครับ แล้วก็อ่าสำหรับ Windows แปดครับผมให้ให้คุณกดปุ่ม Start นะครับ บวกกับปุ่ม R บนคีย์บอร์ดนะครับผมกดปุ่ม Start บวกปุ่ม R บนคีย์บอร์ดนะครับโอเค กดไปครับมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ผมแล้วคุณก็พิมพ์ไปเลยครับ App Data นะครับผมปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วคุณก็กดโอเคไปเลยครับผมอ่าโอเคผมพอคุณเข้าอ่า App Data มาครับมันก็จะได้หน้าตามามามาประมาณนี้ผมทุกๆ คนก็น่าจะเข้าเป็นอยู่แล้วครับอ่าก็นะครับ <laughs> ก็อย่าลืมครับผมสำหรับ Windows เจ็ด มันจะเข้าไม่เหมือน Windows แปด ครับ Windows เจ็ด ก็จะมาตรงปุ่ม Start ตรงนี้ครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ อันนี้ผมใช้ Windows แปด อยู่ผมเลยสอนไม่ได้ครับผมโอเค แต่ว่าทุก Windows แต่ว่าอ่า <laughs> การเข้าที่ทุก Windows มันก็คือการกดปุ่ม Start บวกปุ่ม R นะผมขอย้ำกันอีกนิดนึงครับ ปุ่ม Start นะครับผมบวกปุ่ม R นะครับโอเคพอนะครับผมโอเคครับหลังจากนั้นนะผมให้คุณอ่านำครับผมตัวเกมครับที่คุณเดี๋ยวตัวเกมหายไปไหนโอเค ให้คุณอ่านำตัวเกมครับเข้ามาใน App Data นะครับผมลากเข้ามาเลยครับอ่าพอลากเข้ามาผมให้คุณคลิกขวาตรงอ่าตัวไฟล์ที่คุณโหลดมาตอนแรกนะผมคลิกขวาไปครับ แล้วก็กดคำว่า extract here นะครับผมอย่าลืมนะผมคลิกขวา extract here ครับโอเค กดไปเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผม <laughs> ลืมบอกไปครับผมจะขอกล่าวก่อนโอ้ย fail นะครับผมโอเคครับก่อนที่คุณจะลงเกมนะครับผมให้คุณอ่าเอาเอาตัว Minecraft ตัวเดิมของคุณเนี่ยออกไปก่อนนะครับไม่งั้นตัวเกมมันจะซ้ำกันนะครับผมโอเคหรือไม่ก็ลบไปเลยก็ได้ครับอ่าพอคุณเอา Minecraft ตัวเดิมของคุณออกไปแล้วครับให้คุณกดอ่าคลิกขวาตรงไฟล์ครับผมแล้วก็ extract here ครับผมตามที่บอกไปเมื่อกี้ครับโอเค แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับผมอ่า <laughs> โอเคนะครับโอเค พออ่าเสร็จแล้วครับ มันก็จะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า .minecraft มาครับผม ให้คุณคลิกเข้าไปเลยครับผมอ่าพอคุณเข้ามาแล้วครับ มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ผมโอเค ให้คุณอ่ามาตรงไฟล์ที่ชื่อว่าอะไรวะ <laughs> ซิกินิตซิกินิมาครับผม Launcher ครับไม่ตรงนี้ผมที่จะเป็นบล็อกรูปสปองครับ อันนี้ผมอันนี้เท่านั้นครับ อันอื่นจะไม่ได้ครับผมให้คุณมาตรงนี้เท่านั้นนะครับ หรือว่าสำหรับใครที่เป็น ไอ ดี แท้ครับ ถ้าเป็น ไอ ดี แท้ให้มาตรงนี้ครับผมอ่าแต่ถ้า ไอ ดี เถื่อนก็มาตรงนี้ครับ ก็ประมาณนั่นแหละนะครับ โอเค ซึ่งที่ผมจะสาธิตคือการเข้าของ ไอ ดี เถื่อนก่อนนะครับผม ก็ให้คลิกเข้าไปเลยครับไอ้ตรงไฟล์นี้ครับจำไว้ครับผมไฟล์ไฟล์นี้เท่านั้นนะครับ โอเค คุณก็คลิกเข้าไปเลยครับ อ่า แล้วก็เรารอมาสักครู่หนึ่งนะครับ รอมันเปิดมาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มายังหนอ มายังเอ่ย มา มันยังจ๊ะอ่ามาแล้วครับผม มาแล้วมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ ก็คือชื่อ <laughs> หน้าตามันก็จะประมาณนี้แหละครับผม แล้วคุณก็ใส่ชื่อไปครับ ใส่อะไรไปก็ได้ครับผมอ่าชื่อที่คุณอยากใช้นะครับ แล้วก็กดคำว่า play ไปเลยนะครับผมพอกด play ปุ๊บครับ ให้คุณอ่ากด play อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อความอ่ารวดเร็ว <laughs> นะครับแค่นี้คุณก็อาจจะสามารถเล่นได้แล้วครับ นี่นะครับก็ลองมาโหลดไป พอโหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าเกมแล้วครับ ก็แค่นี้เลยครับผมง่ายๆครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรครับวิธีการเข้าง่ายๆครับผมโอเคนะครับ ส่วนถ้าใครอ่าเข้าไม่ได้ผมก็นะครับต้องทำหนึ่งสิ่งนะครับ ผมคือการทำใจนะครับ <laughs> คือต้องทำใจแล้วครับผมจะเข้ายังไม่ได้ครับโอเคก็ประมาณนั้นนะครับผมอ่า เพราะว่าอ่าวิธีที่ผมมาให้ท่าน <laughs> วิธีที่ผมมาสอนในวันนี้คือวิธีที่อ่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับผมก็คือเอาตัวเกมมาแตกไฟล์แล้วแล้วก็เข้าเกมไปเลยครับ ซึ่งถ้ายังไม่ได้ก็ต้อง <laughs> ทำใจแล้วนะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บจังหวะนี้ก็ต้องรอมันไปสักครู่หนึ่งครับ <laughs> ซึ่งตอนนี้ที่แบบอ่าค้างไปแล้วครับโอเคก็ไม่เป็นไรครับผมโน้ตบุ๊กมันก็โง่ๆอย่างนี้แหละนะครับผมขอตัดไปแล้วกันเนาะโอเคครับผมตอนนี้มันก็โหลดใกล้เสร็จแล้วครับมาปึ๊บได้ไหมได้ไหมอ่ะจะค้างเลยโอเคมาแล้วครับผมอ่ะ พอมันมาหน้าตาอย่างเงี้ยผมถ้าถ้ามันขึ้นว่าอ่าเป็น mod นะครับคือติดเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณนี้เลยครับผมก็นี่นะครับวิธีการเล่นครับเอาเดี๋ยวปิดเสียงเพลงก่อนนะครับผมยังไม่ได้ปรับอะไรไว้เลยครับคือนี่เป็นตัวเกมแบบที่อ่าเพียวๆเลยครับบวก mod ครับผมเรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่า mod มี mod อะไรบ้างที่ผมให้มาครับ mod ก็จะมีพวกอ่าหลักๆครับผมจะเป็นอ่า close chicken นะครับแล้วก็อ่า mod อ่าสอน craft นะครับผม mod ถือของสองมือครับ mod ดูเลือด mod กระเป๋า mod craft guide อันนี้ก็ mod อ่าไอชิวไอไอคลันนะครับผมเอาไว้อ่าใช้กับ mod อื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็น inventory tweak ครับผมเป็น mod ที่เอาไว้จัดจัดของนะครับผมแล้วก็เป็น mod backpack อ่า mod แปลงร่างครับ mod orespawn นะครับผมก็ต้องฮิวแล้วแหละนะครับ mod orespawn แล้วก็ mod X-ray ผมใส่มาไว้แล้วครับมันหายไปแล้วเนี่ยช่างมาแล้วกันนะครับผมแล้วก็เรื่องอ่าก่อนเล่นเนี่ยผมไม่ควรมาตรง option ก่อนครับก่อนเล่นนะให้ไปดู control เนี่ยผมก็ลองไปปรับปรับปุ่มกันดูครับเพราะว่าปุ่มมันจะมั่วในตอนแรกครับผมนะก็ลองไปปรับปรับปุ่มมั่วๆกันดูครับถ้าใครถนัดทัดโอ้ยลิ้นพันถ้าใครถนัดอะไรก็ลองไปปรับปุ่มกันดูนะผมโอเคในส่วนนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูดีกว่าครับว่ามันจะเข้าเกมได้หรือไม่ครับวิธีการเล่นก็กด single player ครับผมแล้วก็กดอ่า create new world ครับแล้วก็อ่าสร้างโลกไปเลยครับโอเคแล้วก็รอมันไปครับผม <laughs> มาลุ้นกันดีกว่าครับว่ามันจะเข้าได้หรือไม่ครับอ่า โอเคครับผมก็อ่ามาแล้วนะครับเหมือนจะได้นะครับแต่ก็ได้จริงๆด้วยนะครับก็คือถ้ามาอย่างนี้ก็คือติดแล้วครับอ่ามี mod อ่าถือของมีมีเอ็กเรย์อะไรมาประมาณนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณสามารถเล่นได้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้โน้ตบุ๊กมันค้างไปเลยครับช่างมันแล้วกันนะผมโอเคกาออกไปเลยนะครับอ่า โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Minecraft Orespawn ครับ ตอนนี้ตัวเกมผมก็หลุดไปแล้วครับ เพราะว่า <laughs> โน้ตบุ๊กมันรับไม่ไหวครับผมมันหนักจริงครับ mod นี้ โอเคก็เป็นว่าคลิปนี้ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการ สอนลง Minecraft Orespawn ครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนลง Minecraft Super Hero กันบ้างครับผมก็รอก็รอกันหน่อยนะครับผมโอเค เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบายครับ